สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ย้อนปมหนูเล็ก-ต้นหอมหลังขอถอนตัวจากรายการ ข่าวยื่นลาออกของสองเพื่อนซี้ต้นหอมหนูเล็กมีข่าวแยกวงงานนี้มะตูมเตชินท์พลอยเพชรได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีข่าวว่าหนูเล็กก่อนบ่ายกับต้นหอมศกุนตลาเข้าใจผิดกันจนทำให้ไม่ได้จัดรายการด้วยกันอีกถามถึงเรื่องต้นหอมกับหนูเล็กหน่อยมีข่าวเขาอะไรกันเจ้าตัวตอบว่าแล้วมาถามตูมคือตูมก็พลาดเพราะช่วยเหลือต้นหอมมาเยอะเพราะไม่ได้อยู่ในรายการนั้นด้วยเอียดตูมไม่รู้แต่ก็เห็นข่าวพี่หอมบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันหนูเล็กก็บอกว่าเขาออกไปเพราะบุตรถามว่าเหมือนต้นหอมโทรไปเตือนบางอย่างแต่หนูเล็กไม่ฟังจริงหรือเปล่าเจ้าตัวตอบว่าไม่รู้เลยต้องไปถามพี่หอมเองโดยเป็กกี้ศรีธัญญาหนึ่งในพิธีกรร่วมรายการออกมาเผยเรื่องนี้แล้วว่าเรื่องจัดรายการหรือไม่จัดอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนว่าอยากจะทำงานที่ไหนทำอะไรไหวไม่ไหวซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนที่รักกันเหมือนเดิมแต่เรื่องการทำงานต้องไปดูอีกทีหนูเล็กเขาก็อยากพักอยากมีเวลาให้บุตรต้นหอมเขาก็บันเทิงจะไปอะไรกับใครได้ส่วนรายการก็ยังเหมือนเดิมด้านต้นหอมเผยว่ากระแสข่าวน่าจะมาจากที่หนูเล็กตัดสินใจออกจากรายการแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยที่ผ่านมาก็คุยกับหนูเล็กตลอดพยายามสุดๆเพราะรายการกำลังไปได้ดีแต่เราก็ให้เกียรติกับการตัดสินใจของเขาเพราะทุกคนมีเหตุผลส่วนตัวในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วก็ไม่เป็นไรและขอให้โชคดีเป็กกี้ศรีธัญญาเผยว่ารู้สึกเสียดายแทนที่หนูเล็กไม่อยู่ตรงนี้แล้วเพราะเป็นชื่อรายการเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ